สายตัว power inserter มานะครับสาย power inserter นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นสายสีแดงกับสายสีดำนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเป็น common sense ธรรมดาของช่างโดยทั่วไปต้องทราบอยู่แล้วนะครับว่าสายสีแดงคือไฟบวกสายสีดำคือไฟลบนะฮะเราก็นำมาต่อ นะครับ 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 โอเค ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับทีนี้สายชุดนี้ก็จะพร้อมที่นำไปใช้งานได้แล้ว นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำตัว power inserter ตัวนี้นะฮะ ต่อสายที่เราทำการต่อเมื่อสักครู่นี้นะครับเข้ากับตัวที่เขียนว่า PS นะครับ เข้าตรง PS นะครับอย่าลืมนะครับมันจะมีอยู่2ด้านนะครับหากว่าต่อผิดด้านแล้วจะไม่ทำงานนะครับเข้าที่ตำแหน่ง PS นะฮะขันเข้าไปใช้มือขันนะครับไม่ต้องใช้ประแจขันนะครับนะฮะใช้มือขัน พอตึงๆมือก็เพียงพอแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็นำสาย 50 เซนติเมตรก็คือสาย Signal Cable ตัวนี้ นะครับมาต่อเข้ากับตัวที่เขียนว่า receiver นะครับ receiver นะครับ receiver นะครับขันเข้าไป นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะฮะเราก็นำสาย antenna cable นะครับ หรือสายอากาศนะฮะสายอากาศตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 5-7 เมตรจะไม่เกินนี้นะครับ นะฮะ เส้นนี้ความยาวอยู่ที่ 7 เมตรนะครับ ดูนะครับมันจะมีอยู่ 2 ด้านนะฮะด้านหนึ่งมันจะมีปลอกหุ้มยางนะครับปลอกหุ้มยางนี้จะไว้ที่ด้านบนหลังคานะครับกันน้ำเข้านะครับแล้วเราเอาด้านที่มีหัวปลั๊กหัว F-type ตรงนี้นะครับที่เป็นด้านเป็นโลหะนะครับต่อเข้ากับ in นะครับ in ที่เขียนว่า antenna นะครับ ต่อเข้าไป นะครับหมุน นะครับ ตึงมือแล้วพอนะครับหลังจากนั้น นะฮะ เราก็นำจานนะครับ นะฮะจานรับสัญญาณครับ นะครับ หมุนด้านที่มีหุ้มที่หุ้มยางนะครับใส่เข้าไป นะครับ ตรงนี้สำคัญอย่างมากนะครับวิธีการหมุนนะครับหลายท่านบางคนอาจจะจับ ตรงนี้หมุนเลยอาจจะทำให้ตรงนี้หักขาดได้นะครับข้อควรระมัดระวังอย่างยิ่งก็คือจับหางมันไว้นะครับแล้วใช้มืออีกด้านหนึ่งช่วยพยุงหมุนนะครับ อย่าลืมนะครับจับหางเอาไว้นะฮะไม่ฉะนั้น